นายถามจัง ชื่อนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นคอนเทนต์ของคลื่นวิทยุคลื่นหนึ่งแห่ง A-Time Online หรือ A-Time Media เมื่อก่อนเนี่ย หลายคนต้องรู้จักคลื่นนี้ครับ Radio No Problem ซึ่งก่อนที่จะพลิกโฉมเป็นคลื่นวิทยุที่เปิดเพลงไทยผสมเพลงสากลเนี่ย ครั้งหนึ่งคอนเทนต์ที่ชื่อว่านายถามจังเนี่ย ได้รับความนิยมอย่างถล่มทลาย ซึ่งที่มาของนายถามจังแล้วก็คอนเทนต์เนี้ยอะไรที่ทำให้ประสบความสำเร็จแบบที่ว่าทำให้หลายๆคนที่มีปัญหามาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวเหล่านี้มาออกอากาศทางวิทยุ และที่มาของโปรเจกต์นายถามจังนั้นเป็นอย่างไร บันเทิงนอกรอบคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ จะมาย้อนวันวานเรื่องราวเหล่านี้กันครับ Radio No Problem ถือว่าเป็นคลื่นวิทยุน้องใหม่ที่น่าจับตามองของทาง A-Time Media หรือ A-Time Online ในปัจจุบันนะครับ เลขหน้าปัดหลายคนคงจะจำกันได้ดีก็คือ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเป็นคลื่นที่มีความแปลกใหม่ทั้งในเรื่องของคอนเซปต์รวมถึงตัวดีเจด้วยนะฮะที่เน้นในส่วนของความเป็นคลื่นของคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง ก่อนหน้าที่จะปรับโฉมเป็นรายการคลื่นวิทยุที่มีทั้งเพลงไทยและเพลงสากลรวมถึงตัวดีเจสามารถพูดได้สองภาษาคือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ซึ่งใครที่ซึ่งใครที่เกิดในช่วงแบบยุคหลังๆที่ปรับโฉมรายการเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ฟังนะ แต่ก่อนหน้านี้เมื่อสักประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ ช่วงที่ Radio No Problem เปิดตัวใหม่ๆ ก็มีคอนเทนต์หนึ่งครับ ที่ต้องบอกก่อนว่าเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาก เขาจัดช่วงพิเศษขึ้นมาที่ชื่อว่าถามจังถามจริงถามได้ทุกเรื่องไม่เว้นแม้กระทั่ง <laughs> อับดุลก็ช่วยไม่ได้นะครับ <laughs> นะฮะความน่ารักของช่วงนี้ก็คือมีบุคคลพิเศษคนหนึ่งครับ รับหน้าที่ไปลงพื้นที่ถามคำถามที่คนอยากรู้ แล้วเอามาตอบกันในรายการนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเขาคนนั้นก็คือมิสเตอร์ถามจังนั่นเองนะครับมิสเตอร์ถามจังมีหน้าที่ออกค้นหาเรื่องราวที่น่าสนใจตามสถานที่ต่างๆ ในขณะเดียวกันก็จะให้ผู้คนทั่วไปนะครับ ในละแวกนั้นๆ ได้ส่งคำถามที่น่าสนใจ กลับมาให้ผู้ฟังได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นช่วงใหม่ที่ตอนนั้นมีความแปลกใหม่อยู่ เพราะว่าปกติส่วนใหญ่บรรดาคลื่นวิทยุที่คุณฟังณตอนนั้นเนี่ย หลักๆก็จะเปิดเพลงนะครับ โทรเข้ามาขอเพลง ไม่ก็เพจขอเพลง แม่บองบอกอายุยังเห็นได้ชัดเลยว่ายุคนั้นเพจเจอร์ขายดีนะครับ แล้วก็มาเป็นเล่นเกม อ่า พูดคุยกับดีเจนู่นนี่นั่น คือมันก็จะเป็นแบบวนลูปแบบนี้แหละ แต่การที่ A-Time เปิดมิติใหม่ด้วยช่วงมิสเตอร์ถามจังเนี่ย ถือได้ว่าได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ฟังเป็นอย่างมากนะครับ ไม่เชื่อลองไปฟังสิ่งที่พี่เป้วิศวะเคยพูดถึงยุคหนึ่งของ Radio No Problem ที่ได้รับความนิยมกับช่วงนายถามจังว่าเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งมิสเตอร์นายถามจังนั้น แน่นอนหลายคนน่าจะคุ้นๆกันใช่ไหมครับว่าใครมารับหน้าที่นี้ไม่ใช่อื่นไกลใครที่ไหนครับ นอกจากเขาคนนี้ ดีเจเอกกฤษณาวารี ดีเจน้องใหม่ที่ถือได้ว่าน่าจับตามองในขณะนั้นนะครับ ก็มาเปิดประเดิมในฐานะดีเจให้กับคลื่นน้องใหม่ก็คือ Radio No Problem รวมถึงกับทาง A-Time ด้วยนะฮะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นบทบาทที่หลายคนน่าจะจดจำกันได้ดีนะครับ ซึ่งหน้าที่ของมิสเตอร์ถามจังก็คือจะออกไปตระเวนหาข้อมูลแล้วก็ถามคำถามจากแหล่งสถานที่ต่างๆ ที่อยู่ในทั่วกรุงเทพมหานคร หรือไม่ก็ในต่างจังหวัดนั่นแหละนะครับ ก็คือหน้าที่ที่ออกไปคือช่วงตีห้าถึงตีสองก็คือช่วงที่เปิดแล้วก็ปิดคลื่นวิทยุนั่นเองนะฮะ ก็คือเวลานี่แหละตีห้าถึงตีสองไม่ใช่แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงของทุกวันนะครับ ตีห้าถึงตีสองของทุกวันนั่นแหละ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเวลาทำการของคลื่นนี้นะครับ ความพิเศษอย่างหนึ่งคือใครที่เจอคำถามเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วก็ส่งเข้ามาร่วมสนุกให้กับ ดีเจแล้วก็มาออกอากาศเนี่ย เจ้าของคำถามจะได้รับของรางวัลด้วย รวมถึงคนที่ตอบคำถามถูกก็จะได้ของรางวัลด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากนี้มีหนึ่งหน้าที่ที่น่าสนใจคือ ใครมีปัญหาอะไร ให้ดีเจช่วยตอบได้ เปิดสายหน้าไมค์มีคำถามอะไร เปิดสายหน้าไมค์ฝากคำถามและให้ดีเจตอบนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่คำถามที่จะเจอก็แน่นอนเป็นเรื่องปัญหาชีวิต ปัญหาความรัก Club Friday มาก่อนการนะครับ แล้วก็อีกหลายๆเรื่องราวมากมาย บางอย่างก็ถามถึงเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงก็มีด้วยนะฮะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นไอเดียและกิมมิคใหม่ที่ตอนนั้น A-Time กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจและถือได้ว่าเป็นการเปิดศักราชเขาเรียกว่าศักราชใหม่ของวงการวิทยุที่ตอนนั้นรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจดีแล้วมันก็เป็นต้นแบบที่ผลิตไปเป็น Club Friday ของคลื่น Green Green Wave นะฮะที่หลายคนรู้จักกันดีในปัจจุบันครับ